ค่ะวันนี้เราจะมาทดสอบนะคะว่าการก้มแตะวัดความยืดหยุ่นของร่างกายโดยรวมนะคะว่าเราได้แค่ไหน แล้วเรามาออกกำลังกายเพียงหนึ่งท่าเท่านั้น แค่สองนาที เราจะยืดหยุ่นขึ้นอย่างอัศจรรย์เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากนักเรียนตัวแข็งคนแรกค่ะ น้องไอติมนะคะ แล้วก็น้องจียอนค่ะ ตอนนี้ให้สองท่านก้มเลยค่ะ ก้มที่เราทำได้ค่ะ อ่านี่คือด้านหน้านะคะ ไอติมยังเหลืออีก ค่อนข้างเยอะนะคะ น้องจียอนค่อนข้างถึงแล้วเห็นสังเกตจียอนนะคะสี่นิ้วห้านิ้วถูกแล้ว แต่ว่าอุ้งมือยังไม่ถึง เอาเท่าที่สุดของตัวเองเข่าตึงนะคะ วันนี้ของไอติมนะคะ ประมาณไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ก่อนเล่น เราจะเอานิ้วที่ยาวที่สุดนะคะ ประมาณนี้ โอเค เอาไอติมแล้วกันชัด เงยขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะทำท่าที่ทำให้เราสามารถก้มได้มากขึ้นนะคะ ทุกคนหันหน้าเข้ากำแพงค่ะ มือพิงกำแพงสองข้าง ความห่างของแขนเท่ากับช่วงหัวไหล่นะคะ จากนั้นถอยเท้าด้านในด้านหนึ่งเอาด้านซ้ายก่อนก็ได้ค่ะ ซ้ายไปด้านหน้าก่อน อ่าขวาไปด้านซ้ายมาด้านหลังค่ะ เดินไปอีกนิดนึง ดีค่ะ ความสูงของมือเท่าหัวไหล่นะคะ ย่อเข่าลงค่ะ ให้เข่าได้ฉากกับข้อเท้า แล้วให้ขาหลังตึง ลดแขนลงเท่ากับหัวไหล่ของเราค่ะ อ่าแล้วก็ดันจะรู้สึกว่าตรงนี้มันตึงนะคะ ตึงไหมคะ ตึงเนาะ ตึงไหมคะ เอาตึงแล้วค้างไว้ค่ะ จียอนถอยขาซ้ายอีกค่ะ ถอยถอยถอยขานี้อีก ถอยอีก ตรงนี้ให้ได้ฉาก โอเค เท่ากับหัวไหล่ มือลดลงค่ะ ความสูงเท่ากับหัวไหล่ ส่งแขนที่สุดเลยค่ะ ดันกำแพงดีมากค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ โดยประมาณ ไอติมถอยเท้าซ้ายอีกนิดนึงค่ะ ให้ขาขวาได้ฉาก ดีค่ะ กะเอานะคะ ประมาณหนึ่งนาที เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เอาสัก ยี่สิบรอบหายใจโดยประมาณนะคะ เขมวหน้าท้องช่วยนิดนึงค่ะ เก็บหน้าท้อง เราจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคะ สองคนเลย ตัวนี้ขาหลังตึงนะคะ ศีรษะเงยขึ้นค่ะ ธรรมดาปล่อยสบายๆ ให้มันตึงโดยธรรมชาติ ตัวนี้ขาหลังตึงสองข้างเลยนะคะ ตึงถึงเอ็นร้อยหวาย เข่าตึง ดีค่ะ เอาละค่ะ สลับข้างค่ะ เอาขา ซ้ายมาชิดแล้วก็ปล่อยขาขวาออกไป ดีค่ะ ถอยไปอีก ถอยไปอีก ให้เข่าซ้ายได้ฉากค่ะ ดีค่ะ ถอยค่ะ ขาขวาถอยไปอีกค่ะ ถอยไปด้านหลังอีกนิดนึง ถอยอีก ถอยอีก อ่า ส่งแขนตึง ตึง ความสูงเท่าหัวไหล่ เหยียดแขนให้สุดเลยค่ะ ตึง ลดมืออีกนิดนึง ดีค่ะ ขาหลังตึงนะคะ เข่าไม่งอ โอเค ค้างไว้ประมาณอีกหนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาทีเหมือนกันนะคะ จียอนถอยอีกนิดนึงหลังตรงให้เข่าซ้ายตรงนี้ นี่ไปดีค่ะถอยขาหลังไปถอยขาหลังไปไอติมด้วยถอยขาหลังอีกนิดนึงค่ะขาหลังโอเค ขาหลังตึงนะคะเก็บหน้าท้องนิดนึงค่ะปล่อยมือปล่อยพลังไว้ที่ กำแพงค่ะ หนึ่งนาทีหกสิบวิเหมือนกันนะคะ เก็บหน้าท้องช่วยนิดนึงน้ำหนักเต็มฝ่าเท้าที่อยู่ด้านหลังสองข้าง รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ตึงดี
ตึงดีนะคะ ขาหลังตึงใช่ไหมคะตอนนี้ขาขวาตึงนะคะจียอนก็ขาหลังตึงนะคะ หัวไหล่ตึงด้วยไหมคะ
หัวไหล่ตึงด้วยครับ
หัวไหล่ตึงด้วยนะคะนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะได้ยืดเส้นหัวไหล่ด้วยนะคะขาหลังด้วย โอเคค่ะโดยประมาณนะคะหนึ่งนาทีอ่ะสองคนก้มมาด้านหน้าค่ะ ไปเลยนะคะนี่ของไอติมที่เราวัดไว้ค่ะพร้อมกันเลย ก้มลง โอ้โห จียอนลงขาเท้าเท้าเข้าหากันนิดนึงของจียอน ดีค่ะ มือได้มากขึ้นไหมคะ เข่าตึงนะคะสังเกตที่นิ้วของเขาค่ะ ตัวนี้โคนนิ้วเกือบถึงพื้นนะคะตัวนี้ถือว่าถึงก็ใช้ได้แล้วนะคะเมื่อสักครู่ไม่ถึงนะคะต่อไปของไอติมค่ะเมื่อสักครู่นี้เราวัดไว้ที่เลขเก้านะคะตอนนี้ความห่างนิ้วสุดท้ายของเขานะคะ เอาข้างนี้นะคะคราวที่แล้วข้างนี้ ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะคะจากเดิมเก้านิ้วอ่า เข่าตึงจียอนเข่าเอาเท้าเท้าเข้าหากันอีกนิดนึงค่ะดีค่ะจียอนวางดีๆค่ะเห็นไหมคะมือของเขา ที่ข้อนิ้วแรกนะคะถึงพื้นและจากตอนแรกไม่ถึงส่วนไอติมตอนนี้นะคะ รู้สึกยาวกว่าเดิมตอนนี้สั่นนิดหน่อยแต่ใกล้เคียงเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยืนขึ้นได้ เป็นอย่างไรบ้างคะง่ายๆแค่ท่าท่าเดียวนะคะพิงผลักกำแพงนะคะแล้วก็ใช้ขาหลังให้ตึงแล้วก็ให้หลังตรงด้วยหลังไม่โก่งข้างละหนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาทีเท่านั้นเองเราก็สามารถยืดหยุ่นได้มากขึ้นค่ะหันหน้าทางด้านผู้ชมด้วยค่ะวันนี้น้องทุกคนนะคะยอดเยี่ยมมากๆค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ